สรรพคุณของฟ้าทะลายโจรเนี่ยมัน แก้หวัด ลงคอแก้เจ็บคอ แก้ ได้หลายอย่าง แก้คออักเสบ เป็นหวัดลงคอมีน้ำมูกไหลนี่ พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะ เซาเป็นขี้มูก เซาเป็นหวัด
ปลูก
วิธีการปลูกของฟ้าทะลายโจรนี่ก็ ก็ปลูกไม่ยาก ถ้ามันมี มีเม็ดเม็ด แค่เม็ดมันก็เกิดแล้ว แต่ว่าถ้ามันต้องมาย้ายไหมมัน มันวิธีกันพูดวิธีกันพูดมั่วดี มันจะบ่งามมันนะ ต้องเสียงห่างกัน มันงามแล้วอย่างแล้วก็ ถ้ามันเป็น ดอกดอกคือว่าบ่ให้แก่เท่าไหร่ นี่แค่มัน พอที่กำลังที่แก่นี่แหละ แล้วก็ เอาใบเอาอย่างมัน มาตากแห้งแล้วก็บด บดแล้วก็ห่อน ห่อนแบบห่อน ไอ้ หำห่อนอย่างนี้ ให้มันอ่อน ให้มันเป็นเนื้อนิ่ม ทีนี้ก็เอามา แล้วก็เอามาใส่ ไอ้ ใส่ปอกมัน มันจะกินง่าย ถ้าบ่ใส่ปอกมันกินยากมันขม มันเป็นยาขม อ่าผ่านนี้ไว้ก็เฮ็ดไว้เด้อ เป็นยาประจำบ้าน เพราะ เราเลยแหละกันได้กินแล้วก็ได้ ผู้เป็นหวัดเป็นไอเจ็บคอนี่โอ้ย เศร้า ทดลองแล้วไปหา ไว้ดีเพื่อทั้งนั้นน่ะ สืบไว้สืบสกุลไว้ ยาแผนโบราณ ถ้าไผมีไว้จะกินนี่ก็ เพราะว่ารู้สึกว่ามันดีมาก ฟ้าทะลายโจรนี่เด้อ ถ้ามีก็เก็บไว้ เวลาเป็นหวัดเป็นไอก็จะได้กิน เก็บคอมันมันแก้อักเสบได้ ดีกว่ายาอย่างอื่น ให้พี่น้องจำไว้ ให้รู้ไว้ดี ข้อห้าม ของฟ้าทะลายโจรนี่คือว่าให้กินหลาย กินแค่ ห้ามื้อ หรือกินมื้อละเม็ดก็ได้ถ้าเป็นน้อยถ้ากิน หลายก็ทีละสองเม็ด ไม่เกินห้ามื้อเดี๋ยวนี้เป็นอันตราย อันตรายต่อ สุขภาพ ในร่างกาย เช่นว่าตับว่าไตมัน ให้เซากิน ถ้าเซาแล้วให้เซากิน บ่ให้กินต่อ เออแค่นั้นนะเด้อ